สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิดคู่นะคะสองร้อยบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะ อ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าสิบห้าของน้องแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องนะคะโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือจะแอดไลน์ก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ เป็นอ่าหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่นะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่หนึ่งนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะพี่นะ รายการที่สองนะ นี่เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามเป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกหลังแบบหรือเปล่าแต่เป็นเนื้อเหมือนเหมือนเนื้อดินน่ะพี่นี่ รายการที่สามนะ หรือเขาเรียกเนื้ออะไรน้องก็ไม่มั่นใจนะ อย่างนี้เลยรายการที่สามนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะพี่นะนี่ เนื้อหาเก่าๆเลยรายการที่สี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะพี่นะ นี่เลยหลวงปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่ห้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะ รายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกรายการที่หกจะเป็นเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะนี่เรียนแบบนี้ รายการที่หกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เลยนะรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดจะเป็นหลวงหลวงปู่เวทนะพี่นะนี่ รายการที่เจ็ด รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะรายการที่เจ็ดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เรียนหลวงพ่อแดงรายการที่แปดนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปิดคู่สองร้อยนะพี่นะจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะรายการที่แปดนะ ต่อไปรายการที่เก้าเป็นอ่า หลวงพ่อโคะวัดเก้าห้องนะพี่นะนี่เลย นี่นะ รายการที่เก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะรายการที่เก้านะ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลย องค์แบบ น่ารักกำลังห้อยเลยนะพี่นะ เลี่ยมเก็บมาให้แบบนี้แล้วนะพร้อมใช้งานได้เลย เลี่ยมเก่าๆรายการที่สิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่ หลังเตารีดแบบนี้เลย มีกรอบให้ด้วยมีมาพร้อมตลับเลย รายการที่สิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่เลย เป็นพิมพ์เล็กแบบนี้นะปิดตาอะไรน้องไม่ทราบที่นะ นี่เลยเนื้อหาเก่าๆรายการที่สิบสองนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบสามจะเป็นหลวงพ่อเงินนะ วันนี้น้องได้มา หลวงพ่อเงินได้มาสามองค์นะพี่นะค่อยๆดูกันไปนะรายการที่สิบสามนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่เลยนะ นี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้นะคะรายการที่สิบสามนะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นี่เป็นหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ เลี่ยมมาแบบนี้เลยรายการที่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้านี่หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่เนื้อหาแบบนี้นะ รายการที่สิบห้านะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่เลย รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกรายการที่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่นะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ นี่นะรายการที่สิบหกนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นขุนแผนนะพี่นะนี่ ขุนแผนเนื้อเก่าแบบนี้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบแปดจะเป็นหลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงพ่อแถมนะพี่นะ นี่ ลองให้ดูด้านในนะ นี่นะพี่นะ หลวงพ่อทวด นี่ ด้านหลังจะเป็นกันภัยนะพี่นะ รายการที่ สิบแปดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นรัชกาลที่สิบนะพี่นะนี่ นี่เลย เหรียญแบบนี้นะพี่นะรายการที่สิบเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบจะเป็นพระปิดตานะพี่นะ ปิดตา อันนี้หลวงพ่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวน้องดูก่อนนะ หลวงปู่เพ้วนะพี่นะนี่ปิดตาหลวงปู่เพ้ว นี่นะรายการที่ยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นอ่าพระร่วงหลังลางปืนนะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ แตกแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ปิดคู่สองร้อยจะส่งฟรีมีปลายทางนะพี่นะรูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้นะรายการที่ยี่สิบสองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นพระกิ่งนะพี่นะ กิ่งเอ่ออะไรเนี่ย เป็นกิ่งแบบนี้เลย บัตรทับไซนะพี่นะนี่เลยนะ รายการที่ยี่สิบสามนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นหลวงปู่แสนนะพี่นะ นี่ รุ่นเฮงคูณเฮงแสนเจริญทรัพย์นะพี่นะ ลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ เหรียญหลวงปู่แสนนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้ารายการสุดท้ายของวันนี้เป็นเหรียญอันบาทน้ำมนต์นะ นี่หลวงปู่แสนนะพี่นะ นี่ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ลงยาแดงนะ ต่อโค้ดเลยหนึ่งแปดสาม นี่นะ รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะหรืออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ